ในวันนี้นะครับผมจะพามาดูความแรงของรถนอกกระแสรุ่นหนึ่งนะครับจากค่ายยามาฮ่านะครับตามคอนเซปต์ช่องผมในตอนนี้นะครับยามาฮ่าก็แรงได้นะครับนั่นก็คือ ยามาฮ่าSpeed 120 ของช่างโอ๋บ้านแพ้วนะครับซึ่งเป็นรถนอกกระแสที่ไม่ได้รับความนิยมเลยแม้แต่น้อยเพราะว่าหลายๆคนจะรู้จักกัน ZR 120 นะครับกับ JR 120 ส่วนใหญ่นะครับ Speed นี่จะเป็นรุ่นท้ายๆที่ออกมาต่อจาก JR นะครับก็ ไม่ค่อยได้เห็นกันในปัจจุบันที่จะเอามาลงสนามแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นมุมกล้อง 360 องศานะครับจากช่างโอ๋บ้านแพ้วนะครับทำการขี่เองเลยนะฮะสำหรับ Yamaha Speed คันนี้เพราะว่าเป็นรถที่จอดมานานแล้วนะครับเป็นอดีตรถแข่งนะครับที่รับการปลุกชีพมาใหม่เพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับหวังว่าหลายๆคนน่าจะชอบคลิปสไตล์นี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ใครที่ชอบเล่นเกมนะครับฟังตอนนี้ให้ดีนะครับ @icewin บอกเลยว่าเกมเยอะมากๆถ้าบอกว่ามาจากช่องผมนะครับสิทธิพิเศษเพียบมากมายอย่าลืมนะครับแอดไปนะครับที่ @icewin อย่าลืมไปแอดนำหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ แอดไปนะครับที่ @icewin อย่าลืมไปแอดนำหน้านะครับ และถ้าบอกว่ามาจากช่องผมนะครับ สิทธิพิเศษเพียบมากมาย